เลือกได้ไหมเราก็ไม่อยากเลือก ไม่เห็นใจใครทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในรถ <laughs> ไม่เห็นใจใครค่ะกูไม่ได้ไปอยู่ในรถกับเขามึงไม่ต้องมาโยนเผือกร้อนให้กูกูไม่เห็นใจใครทั้งนั้นแหละปัญหาใครก็ ไปแก้กันเอง ผิดถูกก็รู้อยู่แก่ใจเนี่ย ไม่ต้องมาพึ่งกูค่ะกูไม่ใช่ศาลไคฟงนู่นไปพึ่งศาลนู่นเดี๋ยวศาลท่านก็ให้ความเป็นธรรมเองกระบวนการยุติธรรมมีไปขึ้นศาลเลย หลักฐานหลักเถินมีก็เอาไปไปต่อไปสู้กันก็รู้ๆกันอยู่โตๆกันแล้ว สิบเก้าก็บรรลุนิติภาวะแล้ว พี่แก้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสภาทนายความก็ก็ต้องเอาตัวรอดได้ ต้องเอาตัวรอดได้แก้ไขได้จัดการได้คนเราผิดถูกก็รู้อยู่แก่ใจ นะต้องต้องแบบมีความจริงใจมีความรับผิดชอบต่อสังคมมีความจริงใจมีความรับผิดชอบต่อสังคมแสดงออกด้วยความรู้สึกยอมรับพร้อมพร้อมแก้ไข แล้วก็พร้อมรับผิดชอบในทุกสิ่งที่จะเกิดจากการกระทำของตนเองของตนและตนสัตว์โลกเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนนะบางเรื่องอาจไม่ได้หาขาวหาดำเพราะมันหาไม่เจอบางเรื่องมันอาจจะเทาๆสำหรับดิฉันนะมันเทาๆมันไม่มีฝั่งขาวฝั่งดำหรอกนะฉะนั้นก็ไม่เห็นใจใครสักคนนะ ไป โน่นศาลมี กระบวนการยุติธรรมมี นะให้กระบวนการยุติธรรมเยียวยา นะคะ ส่วนเราเป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมก็ถอดบทเรียนเอาจากเรื่องนี้ ถอดบทเรียนเอาเมื่อกี้พูดไปแล้วโบราณบอกเอาเยี่ยงอย่าเอาอย่าง นะ ก็รู้กันอยู่เห็นกันอยู่ ก็มาเป็นบทเรียน นะฮะสำหรับตัวเรา ลดให้เยอะแล้วลดให้เยอะแล้ว ถ้าคุณแพรรี่อยู่ในรถกับทนายแก้วฟอร์ดจะเรียกเงินเท่าไหร่ <laughs> สมัยก่อนไม่มีไปทางเห็นใจตัวเองเออตอนนี้เห็นใจตัวเองค่ะไม่เห็นใจใครเลยเห็นใจตัวเอง กดตะกร้านะคะหนึ่งบ้าน เพื่อนหนูก็แบบ แอบมีแฟนแต่พ่อแม่นางดุมากสรุปพอโดนจับได้ว่ามีต้องโทษผู้ชายเออนั่นแหละ เฮ้ย <laughs> เอออ่ะน้ำมันใกล้ไฟผู้ชายใกล้ผู้หญิงกระเทยใกล้ผู้ชาย จบนั่นแหละ ใดๆอืม นะ มันก็ เกิดขึ้นได้ มนุษย์ทุกคนสิบเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะมา แล้วซื้อสินค้าหมายเลขสองถูกค่ะเออ ถูกค่ะมีคนบอกถูกค่ะโดนมิจฉาชีพเอาไปค่ะอืมก็กดสิเนี่ยกดนี่ในตะกร้านี้ ลดเยอะส่งฟรีลดเยอะส่งฟรีปลายทางไม่ได้เพราะว่าของทำสดใหม่นี่ขึ้นสินค้าอันดับหนึ่งแล้วขึ้นสินค้าอันดับหนึ่งแล้วค่ะไป ขึ้นขึ้นอันดับหนึ่งแล้วขอบคุณค่ะ ยิ่งโพสต์ยิ่งเสียใช่ใช่ยิ่งโพสต์ยิ่งเสีย ก็ เอ่อ ใช้สิทธิ์ ในทางกฎหมายไป นะยิ่งกระพือข่าวยิ่งอะไรก็ก็ก็เสียจริงๆนั่นแหละก็เสีย คนที่เสียก็คือน้องผู้หญิงอ่ะก็จะยิ่งยิ่งเสียเพราะคน โซเชียลอ่ะคนก็ไปขุดรูปขุดอะไรมาใดๆมานะคะก็ต้อง save น้องหน่อยอันนี้ก็พูดเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันแบบเออไม่ไม่อันนี้คือฉันก็เห็นใจน้องอยู่แหละนะในฐานะที่ น้องก็เป็นผู้หญิงนะเออน้องก็เป็นชะนีสาวดิฉันก็เข้าใจก็นั่นแหละ นะ ยิ่งขุดรูปขุดอะไรกันมาก็ก็ตัวน้องเองนั่นแหละตัวน้องเองนั่นแหละ คนเรามันมีคนทั้งคนเข้าใจมีคนไม่เข้าใจมีคนเห็นใจมีคนสมน้ำหน้ามีนะโลกมนุษย์น่ะ เข้าใจปะล่ะอืม อ่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานนะคะจิ้มตะกร้าเลยขอบคุณค่ะเพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้าแล้วลดเยอะและส่งฟรีนะคะปลาอินทรีปกติสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่ขายขายสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีแพ็คเล็กจากสองร้อยสามสิบเก้าขายสองร้อยถ้วนส่งฟรี สองร้อยถ้วนส่งฟรี ใจดีกดตะกร้านะคะเก้าร้อยแปดสิบคนเนี่ยว่าไง เก้าร้อยเจ็ดสิบหกคนว่ายังไงพอๆกันเออนั่นแหละเอาอันนี้อันนี้ดิฉันไม่ขอลงความเห็นนะเพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะมองคุณก็มองไปได้คุณจะมองว่าพอๆกันตบมือข้างเดียวไม่ดังหรือว่าอะไรโน่นนี่นั่นแล้วแต่พวกคุณเลยแต่ดิฉันไม่ขอลงดีเทลเยอะ เออ นะฮะ ก็ขออะไรวะก็ขอแค่เบอร์ อะไรวะ กดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้าเลยขอบคุณค่ะสิบเก้าบ้านแล้วลดเยอะส่งฟรีนะปลาอินทรีเป็นปลาสดนะทอดให้แล้วพร้อมทาน เป็นปลาสดเป็นปลาแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยกดทุเรียนทอดไปแล้วขอบคุณค่ะทุเรียนทอดมีโปรสองถุงลดสองร้อยนะคะเออให้เขาไปรับผลกรรมกันเอาเองถูกต้องถูกต้องค่ะ นะยังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตสทายาทาภวิสันติ นะบุคคลทำกรรมเช่นไรเป็นกรรมดีก็ตามเป็นกรรมชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมนั้น ก็ทำสิ่งใดก่อสิ่งใดกันเกิดขึ้นก็รับผิดชอบซะ นะคะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดบางอย่างก็บทเรียนราคาแพงก็นั่นแหละ ไป อืม ก็เทศไปเลยสิคะอ้าวมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงอ่ะคนเราก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมจินาริน จินารินอย่าไปเที่ยวขึ้นรถกับใครนะลูกอืมนะ จินารินอย่าไปเที่ยวขึ้นรถไปกับใครนะลูกเราเป็นผู้หญิงนะต้องระมัดระวังตัว นะ เงินนวดเงินตัวนะลูกเอ้ย กดตะกร้านะคะ สาธุค่ะ <laughs> ฝนบอกไม่ไปก็ไม่เคยไปใครนอกจากผัว ฝนบอกไม่เคยไปกับใครค่ะนอกจากผัวค่ะ แปดร้อยสามสิบเอ็ดคนขอหนึ่งบ้านนะจ๊ะ หนึ่งบ้านกดหรือยังกดหรือยัง กดหรือยังคะขอหนึ่งบ้านค่ะอินทรีแดดเดียวนะคะทอดได้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ไป เออปลาทอดให้แล้วค่ะพี่พร้อมทานจัดโปรลดราคาแล้วก็ส่งฟรีด้วยพี่กดไปเลยพี่กดไปเลย ไป ทำผิดกล้ารับใช่มันก็ต้องยอมรับมันทำอะไรไม่ได้หรอกยิ่งเรามีต้นทุนทางสังคมสูงเราก็ต้องรับผิดมีความรับผิดชอบสูงมันแค่นั้น เรามีต้นทุนทางสังคมเยอะคนนับหน้าถือตาเราให้เกียรติเรายกย่องเรา มันก็ อะไรอ่ะ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงตามไปด้วยก็แค่นั้นก็แค่รับผิดชอบต่อสังคม ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วชื่อเสียงอะไรไม่จำเป็นต้องห่วงแล้ว ขอแค่แสดงสปิริต นะ คนที่ซ้ำเติมเรามันมีแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่คนที่จะเข้าใจและเห็นใจเรามันก็มีมันมีแต่มันดีกว่าการที่เราแบบแถลแถไถใช่ปะล่ะคนจะยิ่งรู้สึกว่า เราไม่มีความจริงใจในการที่จะยอมรับหรือพูดความจริง เข้าใจไหมไปแล้วครับแพรรี่ก่อนไปเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าก็พอเรื่องของมึงมึงจะไปเลือกใครไอโยดามึงไม่ต้องมาสารแหน่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไม่ต้องมาฝาก ที่นี่ไม่ใช่ที่หาเสียงมึงจะเลือกเพื่อไทยมึงจะเลือกประชาชนมึงจะเลือกอนุทินมึงจะเลือกภูมิใจไทยมึงไปเลือกของมึงเลยมึงไม่ต้องมาฝากกูไม่รับฝาก ไม่ต้องมายุ่งกับกูหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมึงจะเลือกใครเลือกไปเลย มากูไม่รับฝาก ไม่ต้องมายุ่ง เสียงใครเสียงมันสิทธิ์ใครสิทธิ์มันมึงไม่ต้องมาเพื่อไทยมึงไม่ต้องมาประชาชนมึงไม่ต้องมาภูมิใจไทยแถวนี้ กูไม่เชื่อตามมึงหรอกไม่ต้องมาฝากกูไม่รับฝากทั้งนั้น กูไม่รับฝากค่ะแล้วกูไม่บอกด้วยกูจะเลือกใครเดี๋ยวกูเลือกเองกูโตแล้วกูถ้ากูมีสิทธิ์เลือกตั้งแสดงว่ากูโตพอแล้วเดี๋ยวกูไปเลือกเอง ขายอะไรคะเพิ่งมาปลาอินทรีแดดเดียวค่ะไม่ถนอมน้ำใจมึงหรอกมึงออกไปเลยเดี๋ยวกูบล็อกมึง ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะเป็นปลาสดแดดเดียวเออกูเลือกลิเวอร์พูล <laughs> กูเลือกลิเวอร์พูลเว้ยกดตะกร้าเลยกูเลือกแมนยูกูเลือกลิเวอร์พูลจบ หนึ่งบ้านกดตะกร้าเลยนะคะปลาสดแดดเดียวจ้าลดราคาเยอะและส่งฟรีลดเยอะส่งฟรีกดก่อนสี่เก้าร้อยคนน่ะ อย่าฟังเพลินลดเยอะส่งฟรี ลดเยอะส่งฟรีลดเยอะส่งฟรีใจดีกดตะกร้าเลยไปลดเยอะส่งฟรีนะ จากสี่ร้อยยี่สิบเก้าเหลือสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีแพ็คเล็กจากสองร้อยสามสิบเก้าเหลือสองร้อยถ้วนส่งฟรีจ้ะแม่กดเลยจ้ะ แม่กดเลยขึ้นฮอตสามสิบแล้วเร็วกดปลาคนละแพ็คเร็วเอาไปทานกัน ไปไป กดปลาคนละ ไปไปกดปลาคนละแพ็คเลยนี่ขายไปแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันห้าพันห้าร้อยออเดอร์ หนึ่งห้าห้าห้านะคะกดตะกร้าได้เลย กดก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยด้วยเรื่องอื่นเรื่องใดๆทุเรียนทอดมีโปรสองถุงลดสองร้อยโปรสองถุงลดสองร้อยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีเก้าร้อยท่าน กดตะกร้าได้เลยนี่ขึ้นฮอตสามสิบสองแล้วนะลดเยอะส่งฟรีนะ ลดเยอะแล้วก็ส่งฟรีกดได้เลยแพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีน้ำพริกก็มีน้ำพริกกากหมูทำเองสดใหม่ ถุงใหญ่นี่ห้าร้อยกรัม จากห้าร้อยกรัมจากสี่ร้อยสิบเก้าบาทเหลือสามร้อยห้าสิบน้ำพริกลดเยอะนะน้ำพริกก็ลดเยอะนะขอบคุณคุณเบียร์ค่ะซื้อสินค้าใหม่ได้สองขอบคุณค่ะยี่สิบคนได้ซื้อสินค้าจากรายนี้แล้วนะขอบคุณค่ะ คนซื้อเยอะนะคนซื้อเยอะคนกดเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันลดราคาและส่งฟรี ถ้าคุณอยากลองสินค้าดิฉันนะและดิฉันทำเองหมดน้ำพริกก็ทำเองปลาทำเอง นะทุเรียนทอดสั่งสดใหม่วันต่อวัน ให้ไว้ใจแล้วลองกดไปทานดูไปสั่งดู ได้เลยแค่นั้น ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยเออได้ไหนก็เข้ามาแล้วไงลดเยอะส่งฟรี ใจดีก็ก็กดตะกร้าไปอะไรไปนะคะ แบบหนึ่ง นี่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 ขึ้นฮอตแล้วยี่สิบเอ็ดคนแล้วขอบคุณค่ะเออเนี่ยอย่างนี้สิจะได้แบบคุยด้วยหน่อยเอออย่างนี้สิ น่าคุยด้วยหน่อย อุดหนุนกันอะไรกัน นะนี่น้ำพริกน้ำพริกทำเองน้ำพริกกากหมูกากหมูเจียวเองหอมกระเทียมเจียวเองทำเองสดใหม่ทำเองสดใหม่ กดตะกร้าไปเลยกดตะกร้าไปเลยทำเองทุกอย่างทำเอง กดตะกร้าเลยเอ้ยโทรศัพท์อีกเครื่องฉันอยู่ไหนอ๋อ ทำเองนะจ๊ะสดใหม่สดใหม่ ขอบคุณค่ะมาแล้วซื้อสินค้าหมายเลขหนึ่งซื้อสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านเชิญเลยหนึ่งบ้านเชิญเลย หนึ่งบ้านเชิญเลยค่ะใจดีจิ้มตะกร้าเด้อ ใจดีจิ้มตะกร้าแค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูดกันเยอะ เจ็บคอ ไม่ต้องพูดเยอะนะจ๊ะเจ็บคอกดตะกร้าได้เลย แปดร้อยกว่าคน ที่อุตส่าห์เข้ามา อืม ไปไป ขอหนึ่งบ้านค่ะ กี่กรัมเพิ่งเข้ามา ค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ นี่มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วยี่สิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะได้รับปลาแล้วค่ะคุณพี่มิ้นขอบคุณค่ะเออมิ้นเจ็ดสอง ได้รับปลาแล้วนะคะ น่ารักที่สุดเจ๊หน่อยซื้อสินค้าใหม่